สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเฮ็ดเวียกแล้วนะครับไอ้คนเสาเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่แล้วแล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องได้ก๋วยเตี๋ยวมา สองถุงครับกับเบ้าน้ำครับ อากาศร้อนครับ เลย ต้องนั่งกินอยู่น้ำคลองเลยครับพี่น้อง <laughs> นั่งกินเย็นๆนะครับมาเบ้าน้ำ <laughs> มาได้ครับพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวซื้อเพิ่นมาเนาะครับแซ่บๆไม่เบ้าน้ำ <laughs> บ่น้ำยังเล่นน้ำแล้วครับ <laughs>
มาเด้อพี่น้อง
มาเลยครับแซ่บๆกันครับ
มวนครับมวน
อันนี้ของมาแบบนี้เนาะ มานำสีแดงๆนี่แหละแม่นแม่นปะ
เนี่ย
เดี๋ยวสีมันกัน <laughs> ใส่มากันครับลงถุง
ของบ่อน้ำ บ่อน้ำเย็นบานๆแน่ดอก เห็นไหม
เออแม่นละของบ้านนำถุงเลย มาครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับ
มาเด้อครับ
อืม ถุงขยะมาใส่พี่เด้อ เดี๋ยวเอาไปทิ้ง นี่แหละครับผักเขาก็ได้นี่ผัก สลัดนะครับแล้วก็ผักหอมป่นนะครับแล้วก็พริก กะปิก็มีนะครับกะปิบาเบลเตรียมมาแล้วครับ กินแซ่น้ำแล้วครับพี่น้อง อากาศร้อนไรครับอากาศบ้านเขาตอนนี้ โอ้เห็ดเบียกกับเบ้าน้ำ <laughs> อ่ะเบ้าน้ำลุยเลยครับ เดี๋ยวเป่าก่อนอึ๊บ มาได้ครับแซ่บๆครับก๋วยเตี๋ยวในน้ำครับ <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำ
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เนาะ <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเสียน้ำครับ <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวน้ำคลอง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำคลองนะครับ น้ำก็เริ่มบกแน่ละมันสูบตอนเช้าๆนะครับ มาครับพี่น้อง เสียน้ำแล้วครับอากาศเย็นๆ
เนี่ย เอาฮะ อืมพริกเลย
ครับ ฮ้อนครับพี่น้อง ยามฮ้อนนี่กินแต่น้ำโอ้ ขาดบ่ได้แม่นน้ำครับ อืมครับ กินแล้วเราก็สิร้อยน้ำเล่นจักบาทก่อนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแล้วบ่าวน้ำเนาะ ถ้ามีคนเซา ขับรถอีหมอก
งั้นเมีย
อืม
ร้อยน้ำเย็นครับ
<laughs> แซ่ในน้ำนะครับพี่น้อง อืม ครับ น้ำคลอง สวยธรรมชาติเท่านี้นะครับ ก็ถือว่า น้ำบ่ดำนะครับน้ำใสแน่อยู่ อยู่ในตะคลองเนาะอาจจะเป็นสีคล้ำๆแน่ น้ำคลองอันน้ำสวยแม่น้ำสวยครับ มันสูบขึ้นมาคลองเส้น คลองชลประทานแล้วก็ปล่อยลงน้ำเนาะครับยาม บ่ว่ายามแล้งยามหยังก็เฮ็ดได้ตลอดนะครับนาแถวนี้เพราะว่า เพิ่นมีน้ำมันสวยเนาะบ่น้ำ
มาครับ สูบมาจากสวยนะ
อืม เดี๋ยวมื้อไหนพาไปหาซิดปลา ไปมือวะ ซิดปลาอยู่สวย อืมนี่ครับกะปิ มามาพริกสดก็มีเนาะ พริกสด
เผ็ดปะ
เผ็ด
ลองนะ
คันสีนี่บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเผ็ดแน่นอน อืม ครับครับ มานะครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแช่น้ำครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำคลอง
อืมเย็นอยู่ ใช่ปะ
มันแสบมันร้อน
โอ้ เจอดอกเนี่ยพริกอ่ะ สุดยอดเลยบ้านน้ำ
ถึงเผ็ด
โอ้ ดอกเดียวรู้เรื่องครับ อืม
ฝูงบินต่ำ หาดอยู่น้ำฝูงบินต่ำมีครับ
พอผลเนี่ยมันจะมาเฮ็ดอัน ศาลากลางน้ำให้พี่เจ้าเสริมพร้อมนะครับ มาบอกเลยเลยไปแก้เสามาไว้ให้ เดี๋ยวครับเบิ่งพอผลเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับศาลา เอาไปหาต้อนรับพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี อันรวมถึงพี่สาวเสริมแล้วก็บ่าวเบี้ยวนะครับมาเล่นมาเยี่ยมมายามกันก็สิได้มี ศาลาอัน กลางน้ำสาเนาะไว้พี่น้องนั่งชมวิว
ชมบรรยากาศ
ครับบรรยากาศ อืม มาน้ำเล่นน้ำมา
อ้อ
หมดแล้ว กินน้ำครับ การห้อน ถ้าเราเคี่ยวกินน้ำหลายๆก็จนโอ้ จนไม่อยากหอนเขาเนาะบ้านน้ำ
ร้อน
การห้อนว่าแทน ไปหาน้องใหม่หรือว่าไป หาอยู่หากินเนาะ ต้องพกน้ำไปมือละขวดสองขวดสองขวดนี่
สองขวดต่อไปเยอะ
หันต่ำต้องสองขวดนะครับ อากาศร้อนไร อันนี้ใครแน่แล้วครับเริ่มสิ่งเย็นแน่ บ้านเลยบ้าน นั่งกินแซ่ในน้ำบัดเฮามา เย็นนั่ง ครับ มาแล้วครับแซ่บๆกันนะครับ อืม อืมพักบ้างน้อง คุยเลยครับ
โอ้
เบาหนังไงหลังแล้วครับพี่น้อง
มันมันขาดตะลิงครับ บ่ไหว เดี๋ยว ขออนุญาตเอาถังมาครับ มันจะเป็นตะลิงครับผมนั่งไม่ได้
ไอ้โยบ้าอันอันเตะอะไรก๋วยเตี๋ยวมา
มืน
ยังได้น้ำสมบัติน้ำ
มวนมวนกันครับ
อืม ครับ มาครับ
อืม
อืม
ยังหมด
ปากกัดบ่ ปากกัดบ่
เดี๋ยวอ่ะ ตัวเย็นดีสุดยอดครับพี่น้อง
เย็นแซ่บ ต้องใส่น้ำสิแล้วครับ นี่ก็สิแม่น นะครับเนาะ เสียงไก่ ไก่พอก็คันดีขนาด อยากได้น้ำบ่ อืม อ่า สับ อืม
ครับ
อืม มาเป็นขออนุญาตเอาน้ำกันนะครับ นี่หมดน้ำมาตั้งเลยเนาะ
ลองมือนะบ้าเบี้ยว นะครับ ไก่เบิดแล้วครับ
โอ้
เอานั่งเลย
ในบ้านน้ำ กินน้ำกันมาเบี้ยวกันเลย ยิ้มละบ้าเบี้ยวกันเลย
ค่อนข้างนั่งยาก ตอนนี้
น้ำบ้าน้ำ อืม โอ้เสียงรถไถว้าวรถไถมาใส่
ไม่เก่า
เกียร์ใหม่มาปะ แต่บ้าบ้าน้ำ <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องคลิปนี้ บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไปสำนีเนาะครับก็ พาพี่น้องต่างมาชมบรรยากาศนะครับอยู่คลอง น้ำเขานี่แหละครับคลองชลประทานนั่นนี่แหละครับพี่น้อง อากาศร้อนครับตรงมันได้นั่งกินนั่นสิแหละครับพี่น้องแช่น้ำไปน้ำเล่นน้ำไปน้ำนะครับ น้ำก็ ถือว่าบ่บ่นั่นนะครับน้ำบ่สกปรกนะครับน้ำธรรมชาติก็ถือว่าได้เยอะครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่น้ำนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใส่พ่อใส่แม่แล้วแล้วล่ะครับพี่น้อง เลยว่าได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลองมันนั่งกินสินะครับอากาศร้อนๆนั่นแหละครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไว้ท่านี้เนาะครับยังไงก็ฝากพี่น้องไว้น้ำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บพาลุยนะครับพาลุยพาแซ่บนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวเบี้ยวบ่าวหนำกับสิลาพี่น้องสนิทนะครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้บ่าวหนำเล่นน้ำกันนะ